สวัสดีค่ะ พบกับสบายจัง Station วันนี้ชวนมาดูกุหลาบ Raining Blue ค่ะ นี่ กุหลาบ Raining Blue นะคะ เป็นกุหลาบ พุ่มกึ่งเลื้อย แต่พี่มองว่าเลื้อยเลยแหละนะคะ เป็นสายพันธุ์ของเยอรมันค่ะ ลักษณะของต้นนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบที่มีกิ่งค่อนข้างอ่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำซุ้มนะคะ ให้เขา เกาะ เลื้อยขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ จะแตกกิ่งแตกกิ่งย่อยอะออกจาก กิ่งกุหลาบที่แตกออกมาจากกิ่งกระโดงนะคะ อย่างอันเนี้ยก็จะแตกกิ่งออกมาเยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบที่เขาต้องการพื้นที่นะ ขึ้นซุ้มแล้วเขาก็จะต้องการพื้นที่คือจะออกข้างๆเยอะเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ จะชี้ออกมา ชี้ออกมาจากซุ้ม คือถ้าจะปลูกอะก็อาจจะต้องให้อยู่ไกลกับ ให้มีช่องว่างระหว่างต้นหน่อยนะคะ กุหลาบ Raining Blue เนี่ยเขาจะออกดอกเป็นช่อค่ะ ช่อหนึ่งก็มีหลายดอกเลย อย่างช่อนี้ นะคะ ก็มีอยู่หลายดอกเลยนะคะ เนี่ยดอกเขาเยอะเลยล่ะค่ะ สีก็จะเป็นสีม่วงพาสเทลส์นะคะ ในคนหลายคนก็จะตกหลุมรักกุหลาบ Raining Blue เพราะว่าสีสันของเขานี่แหละค่ะ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะ ถ้าอากาศดี หมายถึงอากาศเย็นๆนะคะ เขาก็อาจจะมีดอกที่เป็นสีเข้มมากกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าร้อนๆ ก็อาจจะสีอ่อนลงนะคะ นี่คือ Raining Blue เห็นไหมคะเขา ดอกก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ดอกเล็กนะคะ เนี่ย ซ้อนกัน บาน ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะคะ จะอยู่ได้ประมาณสัก สองสามวันเขาก็จะจะโรยไปอะค่ะ แต่ พี่ก็ว่าความสวยของเขาเนี่ยก็อืมทำให้หลายๆคน สนใจอยากปลูกค่ะ จะมีอีกข้อหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ Raining Blue เนี่ยเขาหนามเยอะเหมือนกันนะ มีหนามอะค่ะ ก็ ต้องดูให้ดีสำหรับคนที่ คิดจะปลูก Raining Blue นะคะ ปลูกไม่ยากหรอกค่ะ แต่เราต้องดูแลเขาแล้วก็ นะ จัดที่จัดทาง จัดซุ้มให้เขาอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะ